Fit like a day. Good morning from Aberdeen Scotland ค่ะ วันนี้นะคะเป็นวันที่อากาศแจ่มใสประมาณ 2 องศานะคะ วันนี้นะคะเราจะเดินทางไปที่ฟุกไซต์
I think it's cool.
History ของฟุกไซต์นะคะ
Wow.
ก็คือเป็นสถานที่ที่สำคัญมาก เพราะว่าแซลมอนนะคะ จะเดินทางจากปลายแม่น้ำกระโดด ขึ้นไปที่ต้นแม่น้ำเพื่อไปทำการ
Salmon come up here.
วางไข่และเพาะพันธุ์นะ
Salmon.
คะ
Can watch them jump.
Salmon?
เขาเดินทางมาจาก
They jump, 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 jump.
ทะเลเนาะเพราะว่าสกอตแลนด์เนี่ยจะ
When summer?
Yeah, well, in springtime.
ติด North Sea เป็นทะเล North Sea
They come back when they start.
ที่มองเห็นน้ำเป็นสีดำจริงๆเขาเป็นสีขาวนะคะ สีดำเนื่องจากสีของโขดหิน สีของหินที่ว่าเวลาน้ำมันพัดไปตลอดมันจะมีตะกอนที่มันเป็นแบบเกาะอยู่ตามผนังเนาะ มันก็เลยมองให้มันเป็นสีแบบนั้น อันนี้นะคะเป็นป้ายสัญลักษณ์ของน้องแซลมอน
อันนี้คุณชายก็ทำเป็นแซนด์วิชทูน่ามานะคะ กับซุปร้อนๆ แล้วก็ขนมปังคุกกี้
ต่อไปนะคะ เมืองนี้นะคะจะเป็นเมืองบาราต้านะคะ ความสำคัญของเมืองนี้ก็คือเมื่อก่อนจะมี train station จากอาบาดีนนะคะ ถึงที่นี่เลย แต่ว่าตอนนี้ทางควีนได้ทำการยกเลิกไปแล้วนะคะ ไม่มีแล้ว ป่าสองข้างทางของที่นี่ก็จะเต็มไปด้วยสีเขียวนะคะ ตอนนี้เราอยู่ในอุทยานแล้วนะคะ ไฮแลนด์ เราจะกำลังจะขึ้นภูเขาไปดูความจุดสูงสุดของประเทศสกอตแลนด์นะคะ แวะถ่ายรูปสักหน่อย
Is that taking a photo or video?
หลังจากถ่ายรูปเสร็จนะคะ เราจะเดินทางไปที่เบรมา อุณหภูมิตอนนี้อยู่ที่ประมาณ 0 องศานะคะ ไม่เย็นเท่าไหร่ค่ะ แต่ลมแรง ทุกคนเห็นข้างบนนั้นไหมคะ on top นั่นคือsnow นะคะ เป็นหิมะ ตอนนี้บรรยากาศที่เราอยู่ประมาณ 0 องศานะคะ ความบ้าของบรรยากาศที่สกอตแลนด์ก็คือ 3 ฤดูใน one day หนาว ฝน ตอนนี้หิมะตกแล้วค่ะ อันนี้เราอยู่บนจุดสูงสุดของ
When they open หิมะตกอีกแล้ว
สกอตแลนด์ ไฮแลนด์แล้วนะคะ เราสามารถ แช่เครื่องดื่มโดยที่ไม่ต้องใช้ตู้เย็นเลย เพราะว่าบรรยากาศข้างนอกตอนนี้ประมาณ-3 องศาค่ะ สถานที่ตรงนี้นะคะ เป็นสถานที่ที่เขาไปชอบเล่นสกีกันนะคะ เรียกว่าแกนชี ถึงเวลาทานซุปร้อนๆแล้ว เพราะว่าจริงๆไม่ได้ตั้งใจจะมาเล่น snow นะคะ ไม่ได้ตั้งใจจะมาเล่นสกี ตั้งใจจะแค่ขับรถมาเที่ยวเฉยๆ เพราะว่าไม่มีพื้นฐานในการเล่นสกีเลยแล้วไม่ได้อยากเล่นด้วย <laughs> ขอบคุณค่ะ จบการรีวิวเพียงเท่านี้